สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยสุด เป็นแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวครับผมวันที่ 19 เดือน 6 ปี 67 นะครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนี่ก็ไม่ค่อยจะเข้าเลยครับผม วันนี้ก็ขอให้มานะครับผม วันนี้เข้าแน่นอน วันนี้มาเห็นอย่างแน่นอนครับผมเด่น 7 3น้อยวันนี้เด่น 7 7 นะครับ 7 1 ครับผม 7 2 7 3 7 5 7 6 7 0 7 9 แล้วก็ 7 4 ไม่มีแต่ 7 8 กับ 7 7 นะครับผม7แน่นอนครับผมวันนี้ 7 5 7 6 7 5 7 6 7 1 7 2เอาหมดเลย <laughs> เอาหมดเลยครับผม6หาง อ่ะเอา VIP 2 ครั้ง พิเศษ ผมเน้นพิเศษนะ ปกตินะผมให้แค่ 10% นะไม่น่าจะมาครับผม นะเอา วันนี้เอาแค่2รอบนะครับผมเป็น พิเศษกับ VIP นะ พิเศษเนาะ พิเศษ50 VIP 40ปกติ 10% ไม่น่าจะมาครับผมไม่ต้องจับก็ได้ เอาแค่2รอบนะครับวันนี้เป็นพิเศษกับ VIP 2ฮานอยนี่ก็ขอให้มี7มา ขอให้7มา สำหรับแนวทางก็จบไปแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ